สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาทำ ที่กรวยน้ำกันครับเพื่อนๆนี่ใส่ถังแบบนี้กันเพื่อน ช่วงฤดูแล้งเราใส่น้ำ เข้าไปใช้ในสวนนะครับเวลาน้ำหมดเราก็จะไปเอา น้ำที่สวนข้างๆสวนเรานะครับ ไปขอน้ำก่อนนะเพื่อนๆมันก็กรอกใส่ตรงนี้มันก็ยากนะเพื่อนๆนี่ กรอกใส่ตรงนี้มันยาก เราใช้ใช้แบบว่าที่สาวน้ำนะเขาเรียกว่า ถังน้ำสาวมาจาก แหล่งน้ำนะครับอาจจะเป็นบ่อน้ำของเพื่อนๆนะครับแต่มาใส่ตรงนี้มันช้าทำยาก เราไปหาเอานี่มาครับ อ่า นี่ก็เป็นกระป๋อง ของเหลือใช้นะกระป๋องพลาสติก อันนี้มันน่าจะใส่น้ำที่เขาขายกันนะมันเบอร์ใหญ่นะเพื่อนนี่ ถ้าเบอร์ใหญ่มันก็น้ำมันใส่มันก็จะ ใส่ไปตรงนี้ไม่ให้มันล้มนะเพื่อนนี่ดูแบบนี้ไม่ให้มันล้มนะฮะมัน มันยาวผมพอดีผมหาท่อ พี วี ซี ไม่ได้นะ ผมได้ท่ออลูมิเนียมมาผมก็มายิงรีเวท ถ้าเป็นท่ออ่า ท่อ พี วี ซี นี่ใส่กาวเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องยิงรีเวทนะครับ ใส่กาว ใส่กาว ท่อ พี วี ซี เข้าไปเลยมันก็อัดอยู่ได้นะอันนี้มันน่าจะ ประมาณสักหนึ่ง ท่อสักหนึ่งนิ้วนะครับ ท่อ พี วี ซี นะอันนี้ที่มันเป็นนี่มันเป็นโลหะมันผมหาได้นะ แล้วก็มายิงรีเวทเอาครับนี่ยิงรีเวทแบบนี้เพื่อนๆ แล้วก็ไปใส่แบบนี้นี่ ถ้าเรา เอาไปสวนเราก็พกพามาอย่าไปทิ้งขว้างนะเพื่อน เพราะว่า <laughs> ว่าเราจะใช้มาแล้วมัน เอาไปทิ้งขว้างในสวนปั๊บทีนี้เราเอาไปไหนเอาเอาไปก็เอามานะครับไปทิ้งไว้เดี๋ยวเด็กเด็กเอาไปเล่นนะเพื่อนเด็กเขาไม่รู้เรื่องนะเอาไปเล่น เราก็ไม่ได้ใช้นะเพื่อนนะฮะ ต้องพกไปไหนด้วยถ้ามีถังพกมาเนี่ยถังก็เยอะอยู่ครับ ถังนี้ก็ประมาณยี่สิบเมตรประมาณพกไปประมาณสักสิบใบก็ ก็พอใช้แล้วครับเราไปรดน้ำช่วงฤดูแล้งเนี่ยมันเดือน นี้โอ้โหเพื่อนเพื่อนเดือนมีนา อีกไม่กี่วันจะสิ้นเดือนวันนี้ยี่สิบสี่นะเพื่อนเพื่อน ก็จะจะใช้น้ำอยู่ไปรดน้ำพวกต้น อ่าเครื่องปลูกครัวเรือนของเราที่อยู่สวนในในป่านะเออในป่าในสวนนั่นนะครับเพื่อนที่ปลูกไว้นะครับมันต้องดูแลก็เข้าสวนเท่าไหร่ก็ นี่แหละครับช่วงนี้ก็ สักห้าวันก็ได้เจ็ดวันก็เข้าครับอย่าไปให้ถึงสิบวันนะครับ อาทิตย์เดือนหนึ่งก็เข้าสัก เข้าสักสามครั้งก็ได้นะน่าจะจะอ่า แล้วเข้าสักสามครั้งก็ ต้นไม้ก็ดีใจแล้วครับเพื่อนนี่ เราก็มาทำกันแบบนี้ประหยัดถ้าอันนี้ไปจ้างถ้าเป็นโลหะไปจ้างทำนะมันหลายตังค์นะมันเพื่อน ไอ้โลหะมันเป็นพวกไอ้สังกะสีม้วนม้วนแล้วทำแบบนี้มันหลายบาทนะเพื่อน นั่นน่ะปลาเข้าไปนู่นน่ะประมาณสัก กว่าเขาจะทำเสร็จมันก็ นานอยู่นะครับของมันชิ้นเล็กชิ้นน้อย ช่างๆเขาไม่อยากทำให้ครับมันมันมันไม่หลายชิ้น แค่ชิ้นเดียวอย่างนี้นะเพื่อนเขาไม่ค่อยทำให้เราก็มาทำเองนี่แบบนี้มันหาง่ายนะเพื่อน เอ่อถ้ามันพังไปเราก็ไปซื้อ น้ำกินมา <laughs> ถังน้ำกินมาแบบนี้นะเนี่ย <laughs> มาทำนะมันก็ทนอยู่นะครับทนเป็นทนสักหนึ่งปีก็ ก็ happy แล้วเพื่อนๆคลิปนี้ก็ คงจะลาเพื่อนๆนะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะนี่ยิง rivet เอา rivet เลย ลองไปทำดูว่าเพื่อนๆหาของเหลือใช้ในบ้านนะครับต้องถังแบบนี้นะกลมๆแบบนี้นะถ้าเป็นถังแบนๆไม่ใช่ไม่ได้ครับ แบนๆไม่สะดวกผมว่านะ ถังนี่กลมๆแบบนี้ ผมว่าตัวเดียวน่าจะอยู่แล้วนะฮะนี่เพื่อนๆมันผมมัน fix นะเนี่ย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  เนี่ยแน่นปึ๊กแล้วนี่ครับ อ่า ตัวเดียวน่าจะอยู่ถ้าไม่มั่นใจก็ยิงอีกข้างหนึ่งก็ได้นะเพื่อนๆนะ ยิงอีกข้างมันก็แข็งแรงอยู่นะแต่มันก็แน่นปึ๊กอย่างนี้นะเพราะมัน มันรัดดีหมดแล้วนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ